ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาดูโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลนะครับประจำค่ำคืนวันที่ 23 มกราคม 2564 นะครับว่าจะมีคู่ไหนกันบ้างนะครับ เชิญให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ เราจะมาเริ่มต้นกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอล FA ครับนะครับคู่ที่1นะครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับจะพบกับอาร์เซนอลนะครับในเวลา 19:15 น.นะครับ คู่นี้ถ่ายทอดสดกันที่ beIN Sport 1นะครับ คู่ที่2นะครับบาร์นลีย์จะพบกับนอริชซิตี้นะครับในเวลา 22 นาฬิกานะครับถ่ายทอดสดทาง beIN Sport Extra นะครับ คู่ที่3นะครับไบรตันจะพบกับแบล็กพูลนะครับในเวลา 22 นาฬิกานะครับถ่ายทอดสดทาง beIN Sport Extra ครับ คู่ที่4นะครับมีวอลจะพบกับบริสตอลซิตี้นะครับในเวลา 22 นาฬิกานะครับถ่ายทอดสดทาง beIN Sport Extra นะครับ คู่ที่5นะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับจะพบกับพรีมัสนะครับ ในเวลา 22 นาฬิกานะครับถ่ายทอดสดทาง beIN Sport Extra นะครับ คู่ที่6นะครับสเวนซีซิตี้นะครับจะพบกับฟอเรสต์นะครับในเวลา 22 นาฬิกานะครับถ่ายทอดสดทาง beIN Sport Extra ครับ คู่ที่7นะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับจะพบกับเขา ดอนเคาน์เตอร์นะครับในเวลา 22 นาฬิกานะครับถ่ายทอดสดทาง beIN Sport 1นะครับแล้วก็ beIN Sport Extra นะครับ คู่ที่8นะครับคู่สุดท้ายนะครับเซลแนมนะครับจะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับถ่ายทอดสดทาง beIN Sport 1 แล้วก็ beIN Sport Extra นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอล FA ครับนะครับประจำค่ำคืนวันที่ 23 มกราคม 2564 ครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับมีด้วยกัน 1 คู่นะครับ แอสตันวิลล่านะครับจะพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับในเวลาตี 3นะครับถ่ายทอดสดทางช่อง TPF นะครับ HD1 นะครับแล้วก็ TPF HD2 นะครับต่อไปด้วยโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับ คู่ที่1นะครับฮูเอสกานะครับจะพบกับบีเรลนะครับในเวลา 20 นาฬิกานะครับถ่ายทอดสดทาง beIN Sport Extra นะครับ คู่ที่2นะครับเซบีย่าจะพบกับกาดิสนะครับในเวลา 22:15 น.นะครับถ่ายทอดสดทาง beIN Sport Extra ครับ คู่ที่3นะครับเรอัลโซซิดัดจะพบกับเรอัลเบติสนะครับในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับถ่ายทอดสดทาง beIN Sport Extra นะครับ คู่ที่4นะครับคู่สุดท้ายครับเดปอร์ติโวอาราเบสนะครับจะพบกับเรอัลมาดริดในเวลาตี 3นะครับถ่ายทอดสดทาง beIN Sport ต่อไปนะครับเราจะมาดูโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลไกโซเซเรียอาอิตาลีนะครับคู่ที่1นะครับโรม่าจะพบกับสเปเชียนะครับ ในเวลา 21 นาฬิกานะครับถ่ายทอดสดทาง beIN Sport 2นะครับคู่ที่2เอซีมิลานจะพบกับอตาลันตานะครับในเวลาเที่ยงคืนนะครับถ่ายทอดสดทาง beIN Sport 2นะครับคู่ที่3ครับดูอิเนเซ่นะครับ จะพบกับอินเตอร์มิลานนะครับในเวลาเที่ยงคืนนะครับถ่ายทอดสดทาง beIN Sport Extra นะครับ คู่ที่4นะครับฟิออเรนติน่าจะพบกับโคเตเน่นะครับในเวลาตี 2:45นะครับถ่ายทอดสดทาง beIN Sport 2นะครับส่วนโปรแกรมฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับลองจะพบกับนิสนะครับในเวลา 23 นาฬิกานะครับถ่ายทอดสดทาง beIN Sport Extra นะครับ คู่ต่อไปนะครับโมนาโกนะครับจะพบกับโอลิมปิกมาร์เซยนะครับในเวลาตี 3นะครับถ่ายทอดสดทาง beIN Sport Extra ครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับคู่ที่1นะครับไบอันเลเวอร์คูเซ่นครับจะพบกับโวสบวกนะครับในเวลา 21:30 น.นะครับถ่ายทอดสดทาง PPTV HD นะครับคู่ที่2นะครับบีเลเฟลนะครับจะพบกับไอทัดแฟรงก์เฟิร์ตนะครับในเวลา 21:30 น.นะครับ คู่ที่3นะครับไฟบวกนะครับจะพบกับซูกาดนะครับในเวลา 23:30 น.นะครับ คู่ที่4นะครับเอาบวกนะครับจะพบกับ อูนีโอนเบอร์ลินนะครับในเวลา 21:30 น.นะครับ5นะครับไมนะครับจะพบกับเอแบร์ไลซิกนะครับในเวลา 21:30 น.นะครับแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับจะพบกับแวเดอร์เบเมนนะครับในเวลา เที่ยงคืนครึ่งนะครับ ในส่วนของโปรแกรมเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ ก็มีด้วยกัน1คู่นะครับควีนสปาร์คเรนเจอร์นะครับจะพบกับดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับในเวลา 22 นาฬิกานะครับ ก็นี่ก็เป็น โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลนะครับประจำค่ำคืนวันที่ 23 มกราคม 2564 นะครับ ท่านใดชอบก็ช่วยกันกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราครับขอขอบคุณครับ